ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2563 นั่นเอง ก็พี่ต่ายจะต้องมีเตรียมปล่อยรถที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้ 1 คันนะครับ เป็นวันที่ 25 ก็ก่อนจะไปเตรียมเอกสารทำเอกสารขายพี่ต่ายก็ต้องนำรถขึ้นมาโชว์ก่อนนะครับ คันที่ว่างแทนตำแหน่งเดิมที่เอาไปแต่งเมื่อวานนี้ มีแต่ง 2 คันนะครับ เอามาโชว์ 2 คันแต่ง 2 คันเลย <laughs> ขายดีขายดีครับ ก็เมื่อวานวันที่ 23 นี่ก็ต้องถือบอกว่า โอ้ฮอตมากๆนะครับสำหรับการเปิดตัวเจ้า X Series นะครับ ก็โอ้ลูกค้าพอพี่ต่ายเอาลงเพจเนี่ยลูกค้าทักมาถามเยอะมากๆ เดี๋ยวคุยไปนั่นไปดีกว่าเนาะก็ลูกค้าทักมาถามเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาทางเพจทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวยังไงพี่ต่ายว่างปุ๊บจะรีบไล่ตอบนะครับ ก็ตอบตอนนี้ตอบไม่ทันจริงๆนะครับ เพจถึงกับค้างเลยทีเดียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเอารถรุ่นไหนขึ้นมาโชว์ไป ก็เมื่อวานนี้ของพี่ต่ายนะครับ มีทั้งออกบูธมีทั้งโอ้โหตอบคำถามเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเจ้าตัว X Series เนี่ยครับพี่ต่ายแจ้งราคาก็เดี๋ยวราคาจะขึ้นให้ดูชัวร์ๆอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็ส่งราคามาให้ แต่ถ้าจำไม่ผิดนะครับเมื่อวานแจ้งผิดนะครับที่เป็น 703,000 จะเป็นสีดำแล้วก็ 723,000 บาทจะเป็นสีขาวในตัวเจ้า Space Cab X Series Speed 1.9 LDA นะครับ แดดร้อนแต่เช้า เดี๋ยวเราไปดู ก็วันนี้พี่ต่ายเห็นคร่าวๆนะครับ เห็นรู้สึกจะเป็น ZP Auto สีบรอนซ์เงิน คันนี้ยังไม่เคยถ่าย เดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายพี่ต่ายไม่ติดอะไรนะครับ ถ้าเคลียร์งานเสร็จแล้วตอบคำถามลูกค้าทางเพจทางช่องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเอามาลงให้ดูเดี๋ยวหลบแดดหากุญแจตรงนี้ดีกว่า ก็จะเป็นพี่ต่ายเจ้าคันสีขาวนะครับ จะมีกุญแจไหมเนาะก็หาไม่เจอไม่เป็นไร สีขาวเอาเจ้าตัว ZP สีบอลไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวต้องไปเช็ครถดูรถลูกค้าพี่ต่ายลงหรือยัง ถ้าคันนี้เขามีกุญแจนะครับ ก็เมื่อกี้พี่ต่ายเดินผ่านมาเห็นอ้าวนี่กุญแจต้องใส่คันกุญแจอยู่ในตะกร้านี่แหละ ไปเราเอารถไปโชว์กันแล้วกัน ร้อนละแดดเริ่มมาละ วันนี้ใช้เจ้าตัว7พัดถ่ายนะครับแล้วก็ น้องๆอาจจะสงสัยพี่ต่ายวันนี้มากี่โมงพี่ต่ายมาถึง7โมง โอ้เสียงลม แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้พี่ต่ายตอนระหว่างเดินมาจะเอารถนะครับเจอเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรเจ้าตัว Z แต่งทรงยีราฟซิ่งนะครับเปลี่ยนเป็นแม็กซิ่งนั่นเอง ก็เดี๋ยวได้ถือจังหวะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเลยแล้วกัน ปรับกระจกกันปรับกระจกกัน พอดีละ ก่อนจะปรับกระจกเราต้องมาปรับด้านข้างก่อนนะ วันนี้ทำไมถึงไม่ได้เอา GoPro ถ่ายเพราะว่า เจ้าตัวกล้อง GoPro นะครับความละเอียดเขาเยอะมากๆแล้วทีนี้เจ้าตัว7พัดตัวนี้ก็ความจำนี้เหลือน้อยมากเหลือ10จิกครับ10จิกนะรับรองครับ ถ่าย5นาทีก็เต็มแล้วดึงลงไม่ได้ละ แล้วก็วันนี้พี่ต่ายต้องรีบไปตอบลูกค้าทางเพจทางช่องด้วยลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาถามเยอะมากๆ เหมือนจะไม่ค่อยสบายช่วงนี้งานค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทั้งมีงานกิจกรรมแล้วก็ งานขายคือพูดง่ายๆคือถ้า พี่ต่ายตอบช้าอ่ะก็นั่นแหละครับ บางทีเราติดรับลูกค้าหน้าร้านด้วยตอบลูกค้าทั้งบงทั้งเพจด้วยทำเอกสารขายด้วยเตรียมรถล้างด้วยเตรียมรถออกบูธด้วย <laughs> ไป เอาทำไปทำไป มีความสุขในงานที่ทำ มาตอนนี้เราจะขึ้นแล้ว ก็สำหรับใครนะครับที่อยากดูช้างที่สุรินทร์วันอาทิตย์พี่ต่ายมีแผนจะไปเที่ยวเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดู เดี๋ยวจอดตรงนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายนี่แหละที่พี่ต่ายจะ ได้ถ่ายให้ดูด้วยคันนี้ ถ้าไม่ติดอะไรนะ หรือว่าอยากถ่ายเทียบสีขาวกับสีบอลอะไรอย่างเงี้ย มีไหมมีใครลังเลระหว่างสีขาวกับสีบอลไหมครับคงไม่มีหรอกเนาะ ส่วนมากสีขาวเขาจะไม่ค่อยมาเทียบกับสีบอลกัน แต่ถ้าเราอยากเทียบก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเอาตะกร้ากุญแจไว้ก่อน การที่เราใช้ไม้กันสั่นถ่ายก็ดีนะครับทำให้ภาพไม่กระตุกตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนเขาเรียกว่า ไว้สำหรับลูกค้าที่อยากพักผ่อนชมบรรยากาศของธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ ก็จะมีสกายวอล์กตรงนู้นด้วยเดินเชื่อมระหว่าง2ตึก ไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าเดี๋ยวพี่ต่ายจะได้รีบมาทำเอกสารให้เสร็จ พอดีเพิ่งเห็นเห็นไหมครับตรง พี่รปภ.นั่งอยู่ ถ้าพี่ต่ายดูไม่ผิดนะชำเลือง เห็นแวบๆก็จะเป็นตัว Z นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย แต่ว่ากุญแจพี่ต่ายไม่ได้ขอ เขาไว้อันนี้จะเป็นรถของพี่เน็กนะครับเป็นเจ้าตัวเกรด Z แต่งเป็นเจ้ายีราฟซิ่งนั่นเอง ก็ตามสเต็ปของตัว Z นะครับ X Series นี่ตัว Z มีนะครับในรุ่น4ประตูแต่ว่ารุ่นยกสูงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเตี้ยจะไม่มีนะก็กระจังหน้านะครับของเจ้าตัว Z ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้า2ชั้นโครเมียมมีโลโก้ Isuzu ไฟหน้าเป็นแบบ LED แล้วก็มีไฟ Daylight มาให้ไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น LED เช่นเดียวกันไฟตัดหมอกกับไฟ เลี้ยวถูกออกย้ายออกมาไว้ต่างหากแต่ทีนี้เดี๋ยวพอเจ้า X Series มานะครับเราจะมาเทียบกันดูว่า2รุ่นนี้เขาแตกต่างกันยังไงแตกต่างตรงไหนบ้างครับ นี่ด้านข้างก็จะตัวนี้เลยตัวนี้ไม่ได้โหลดนะครับก็จะเป็น สเต็ปเดิมเลยจะเปลี่ยนแค่แม็กเฉยๆแต่ทีนี้เราไปดูโดยเจ้าแม็กเดิมของเขาจะเป็นแม็กขอบ18นิ้วสีเทาใช่ไหมครับแล้วก็ยาง265 60 18แต่ว่าคันนี้เขาไปใส่ แม็กตัวแม็กซิ่งมา เดี๋ยวเรามาดู ก็ตัวนี้จะเป็นแม็ก18นะครับก็จะเป็น265 60 18ก็คือสรุปสเปคเดิมยางเดิมแม็กเดิม ไซส์เท่าเดิมหมดทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่า เปลี่ยนเป็นแม็กซิ่งนั่นเองก็จะเป็นแม็ก6ก้านนะครับก็ครอบคาลิปเปอร์ ดุมล้อนะครับน็อต ซิ่งมีมาให้เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนลายยางลูกค้าอาจจะอยากได้ลายที่มีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง นี่ สำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวยีราฟซิ่งนะครับที่เป็นสีขาวเดิมๆนะครับตัวนี้ก็นุ่มเดิมๆเหมือนรถออกจากโรงงานเพราะว่าพวก เบอร์ยางเบอร์อะไรขนาดเท่าเดิมหมดเลย ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ แต่แม็กหลังจะเป็น 10.5 นิ้วนะครับ ยางก็จะเป็น265 60 18นั่นเอง นี่ คือสรุปแล้วลูกค้าอยากเปลี่ยนแม็กเฉยๆดูลักษณะดูทรง <laughs> มีนะมีมาคอมเมนต์เซลเรื่องแม็กนะ <laughs> คิดดังมากๆ <laughs> ก่อนจะบอกมีการบอกพี่อย่าโกรธนะไม่โกรธ <laughs> นี่ก็เป็นเจ้าตัว Z คือบางทีลูกค้าอาจจะไม่ชอบยางเดิมๆถามว่าล้นไหมพอเราเปลี่ยนตัวนี้ ก็ไม่ล้นนะครับก็จะขนาดเท่าเดิมเลย หน้ายางเท่าเดิมแก้มยางเท่าเดิมเพราะตัวเดิมเขาก็เป็น18อยู่แล้ว ก็ด้านท้ายของเจ้าตัว Z ก็จะเป็นแบบนี้เลยมีกล้องมองหลังมาให้นะครับหน้าจอ7นิ้วแล้วก็ ตัวมือเปิดของเขาจะเป็นโครเมียมไฟท้ายรุ่นนี้จะเป็น LED นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แต่ก็ดีนะครับเวลาพี่ต่ายทำงานเราเจออะไรบางทีเราหยิบกล้องมาถือแต่ถ่ายไปก่อน แต่ยังไม่รู้จะถ่ายเลยบางทีเราก็เจออย่างคันเนี้ยเราก็มีโอกาสแล้วก็มีจังหวะถ่ายให้ดูลูกค้ามาเช็ครถแต่เช้า อันนั้นลูก รถเข้าลูกเขาทำอะไรนะ เช็คหรือว่าส่งของ น่าจะรถมาเช็คอ่ะโอเคก็เดี๋ยวนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้ก็ดูอ่ะดูเป็นแนวพี่ต่ายก็ถ่ายให้ดูแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมรถปล่อยให้ลูกค้าก่อนนะครับก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตาม ยังเหนื่อยไม่หายเลยตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> โอ้ยเปิดตัว X Series บูมมาก นอนคิดทั้งคืนเลยวันนี้จะไล่ตอบลูกค้าทันหรือเปล่าเนี่ยมายามเมื่อวานก็พยายามทยอยตอบนะตอนอยู่บูธเสียงดังมากนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอไปเตรียมรถใหม่ก่อนละกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวตัว X Series เข้ามาเมื่อไหร่พี่ต่ายจะรีบถ่ายส่งให้ดูนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ